เราจะเช็คความสำเร็จอย่างไรดี ตอนนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้ว แล้วทุกๆครั้งอะค่ะ เวลาเราอะจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ เรามักจะเริ่มตอนต้นปี พอเราเริ่มตอนต้นปีปลายปี ตอนนี้ค่ะ ที่เรากำลังทำเพื่อให้ถึงเป้าหมายของเราอะ หลายคนตอนนี้ จะรู้สึกแผ่ว รู้สึกเลยว่าพอมองเป้าหมายแล้วอะ เฮ้ย มันยังอีกไกล รู้สึกแผ่ว รู้สึกแย่ แล้วมีความรู้สึกว่า ปล่อยมือ ไม่เอาและไม่ทำแล้ว เมื่อก่อนปิ๋วเป็นแบบนั้นเลยทุกคน พอปลายปีแบบนี้ปิ๋วจะรู้สึกแบบมันน้อยแล้ว มันคงไม่ได้แล้ว ช่างมันเลยไม่สนใจแล้วปล่อยเลยค่ะ แต่วันนี้พอปิ๋วมีสติมากขึ้น ปิ๋วมาเรียนรู้เรื่องของระบบจิต ได้ฝึกฝนตัวเองมากขึ้นค่ะ สิ่งที่ปิ๋วเรียนรู้เลยวันนี้ค่ะ ไม่ใช่เฉพาะปีใหม่ คือวันเริ่มต้นใหม่ แต่วันนี้เราทุกๆคนค่ะ ในทุกๆวันคือวันใหม่ของชีวิตพวกเรา เราทุกคนสามารถเริ่มสร้างชีวิตเราได้ใหม่ในทุกๆวัน พอเราตื่นเช้ามา แผนการที่เราวางไว้ค่ะ เราก็ดำเนินการต่อไปทุกคน แล้วสิ่งที่เราค่ะจะสามารถมาเช็คตัวเราเองได้ว่าตอนนี้เป้าหมายที่เราวางไว้ไปถึงไหนแล้ว เมื่อก่อนปิ๋วมักจะเอาเป้าหมายที่ปิ๋ววางไว้ค่ะ แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับคนข้างๆ เปรียบเทียบกับคนที่ทำงานที่เดียวกับเรา เปรียบเทียบกับคนที่เรารู้จัก แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า โอ้ เขาได้เป้าหมายตามที่เขาต้องการแล้วเขามีชีวิตมากกว่าเราแล้วนะ วัตถุสิ่งของเขามากกว่าเราแล้วนะ แล้วทำให้เรารู้สึกนอย รู้สึกแย่ รู้สึกว่าเราไม่คู่ควร รู้สึกว่าไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ปิ๋วทำแบบนั้นมาตลอดเลยค่ะ เวลาจะเช็คความสำเร็จของชีวิต นอกจากเราเช็คกับเป้าหมายของตัวเราเองแล้ว เราด้านไปเปรียบเทียบตัวเราเองกับคนอื่น พอเราไปเปรียบเทียบตัวเราเองกับคนอื่นนะคะ มันกลายเป็นว่าเรานำสิ่งนั้นน่ะแทนที่การที่เราไปเปรียบเทียบ แล้วจะทำให้เราฮึด ทำให้เรามีพละกำลังในการที่จะทำเป้าหมายให้เป็นจริง แต่กลับกลายเป็นว่าทำให้เราน้อย ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเราเอง ดังนั้นวันนี้ค่ะ พอปิ๋วได้ตื่นรู้มากขึ้น มีคำหนึ่งที่โค้ชถามว่า ตอนนี้ ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ไหม คำพูดที่ปิ๋วออกมาค่ะ ถ้าเทียบกับ คนนั้นคนนี้ ยังไม่ได้ แต่สิ่งที่โค้ชถามกลับมาว่า เทียบกับตัวของตัวเอง โหทุกคน รู้เลยว่าเราค่ะใช้วิธีคิดที่ไม่ถูกต้องมาตลอด และปิ๋วมั่นใจว่าหลายๆคนก็อาจจะเป็นแบบปิ๋วอยู่ ดังนั้นวันนี้การที่เราจะเช็คว่าเราสำเร็จตามเป้าหมายที่เราวางไว้แค่ไหน ก็คือการที่เราเช็คกับตัวของเราเอง วิธีการที่เราจะเช็ค เป้าหมายของเราให้เราเช็คในแต่ละวันก่อนนอนของเราในแต่ละวันนะคะเราลองมาเช็คซิว่าวันนี้ในสิ่งที่เราทำ กับเมื่อวานนั้น อะไรบ้างที่เราพัฒนาขึ้น อะไรบ้างที่เรารู้มากขึ้น พอเราเช็คกับตัวเราเองแบบนี้ค่ะเราจะรู้สึกว่าใจฟูเราจะรู้สึกว่ามันมีพลัง เราจะรู้สึกว่าเรามีคุณค่า แล้วเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราสามารถทำอะไรที่เมื่อวานเราทำไม่ได้แต่เรามาทำวันนี้ได้ มันเป็นการเช็คแต้มหรือการสะสมแต้มแห่งความสำเร็จของเราในทุกๆวัน แต่พอเมื่อก่อนปิ๋วไม่ได้ทำแบบนี้ ปิ๋วไม่ได้เช็คในทุกๆวันแต่ปิ๋วมาเช็คเวลาใกล้จะสิ้นปีแล้วด้านไปเช็คกับความสำเร็จของคนอื่น มันกลายเป็นว่าลดทอนคุณค่าของตัวเองกลายเป็นว่าไม่เอาแล้วค่อยเริ่มใหม่ปีหน้า ปิ๋วตกหลุมพรางแบบนั้นมันนานแสนนาน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เรานำเป้าหมายของตัวเราเองแล้วไปเปรียบเทียบกับคนอื่น นั่นหมายความว่าเราขาดแคลน เราไม่อุดมสมบูรณ์ เรากำลังส่งคลื่นพลังงานแห่งความขาดแคลนออกไป ยิ่งพอเราส่งคลื่นแห่งพลังงานแห่งความขาดแคลนออกไปทุกวันทุกวันทุกวันสุดท้ายเราก็ขาดแคลนเราจึงไม่ได้ตามเป้าหมาย ว้าวเลย ดังนั้นวันนี้ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อวานผ่านมาแล้วไม่เป็นไรอดีตผ่านไปแล้วไม่เป็นไรมามีสติตอนนี้ค่ะทุกคน มามีสติตอนนี้เป้าหมายเราเราวางไว้ เราต้องการปรารถนาที่จะได้อะไรเราต้องการปรารถนามีอะไรในชีวิต มีสติตอนนี้ก่อน พอมีสติปั๊บ เริ่ม checklist ตัวเราเองในแต่ละวัน ว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง พรุ่งนี้ต้องทำอะไรบ้าง แล้วพอก่อนนอน ทบทวนค่ะ ว่าวันนี้ที่ทำไปอะไรที่สำเร็จไปแล้ว อะไรที่ยังไม่ได้ทำยังไม่สำเร็จพรุ่งนี้ต้องทำให้สำเร็จ แล้วอะไรก็ตามที่คุณทำสำเร็จไปแล้วให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจในตัวคุณเองให้คุณรู้เลยว่าคุณกำลังขยับเข้าเป้าหมายของคุณแม้ว่าตอนนี้มันจะวันที่เท่าไหร่ก็ตามจะเป็นเดือนธันวาคมก็ตามค่ะ แต่อย่าปล่อยมือจากเป้าหมายเด็ดขาด ถ้าคุณปล่อยมือตอนนี้ค่ะคุณก็ไม่ได้กำลังใกล้ถึงเป้าหมายของคุณแต่ถ้าคุณไม่ปล่อยมือมันถึงเป้าหมายของคุณเพิ่มขึ้นสักเล็กสักน้อยก็ยังดี อย่างน้อยคุณก็ชนะใจตัวคุณเองแล้วค่ะ แล้วสิ่งที่สำคัญเลยค่ะในการเช็คว่าเรา สำเร็จไปถึงไหนแล้ว เราส่วนใหญ่และปิ๋วเองเรามักเช็คจากความสำเร็จ จากวัตถุภายนอก ปิ๋วแค่เช็คเฉพาะความสำเร็จในวัตถุสิ่งของ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะสามารถทำให้เราดึงดูดวัตถุสิ่งของในสิ่งที่เราปรารถนาได้ ก็คือการที่เรามีพฤติกรรมมีนิสัยมีความสัมพันธ์ มีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขขึ้น ดังนั้นการเช็คในปีนี้ ก็คือการที่คุณเช็คว่า คุณพัฒนาตัวเองมากขึ้นไหมความรู้คุณได้มากขึ้นไหมความสุขคุณมากขึ้นไหมความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวคุณมากขึ้นไหม คุณมีรอยยิ้มคุณหัวเราะได้มากขึ้นไหม แล้วคุณมีรายได้เพิ่มขึ้นไหมวัตถุสิ่งของคุณมีเพิ่มขึ้นไหมคุณสวยขึ้นไหมคุณดูดีขึ้นไหม นี่แหละค่ะคือการเช็ค ทุกๆองค์ประกอบของชีวิต ปิ๋วเมื่อก่อนก็มองข้ามในสิ่งนี้ค่ะ ปิ๋วเช็คแต่วัตถุสิ่งของ เช็คแต่ความมีหน้ามีตาแต่สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญเมื่อเรามีความสุขทางใจที่เพิ่มมากขึ้น นั่นแหละค่ะ มันจะส่งออกมาถึงภายนอก และพอส่งออกมาถึงภายนอก คุณก็จะได้รับ สิ่งของวัตถุสิ่งของที่คุณปรารถนาและคุณต้องการได้อยู่แล้ว แล้วบอกตัวเราเองเลยว่า ฉันจะทำเป้าหมายของฉันให้สำเร็จในทุกๆวัน ทุกๆวันคือวันปีใหม่ของฉัน ทุกๆวันคือวันใหม่ของชีวิตฉัน สิ่งที่มันสำคัญคือแต่ละวันที่คุณกำลังสร้างเป้าหมายของคุณ แท้จริงแล้วแต่ละวันที่คุณกำลังสร้างเป้าหมายของคุณนั่นแหละสำคัญมาก อ่ะปิ๋วก็มา checklist ตัวปิ๋วเองว่าเป้าหมายที่ปิ๋ววางไว้เป็นอย่างไรบ้าง แล้วเรารู้เลยว่า มันยังไม่เป็นไปตามที่วางแผนไว้ เมื่อไม่เป็นไปตามที่เราวางแผนไว้ แล้วอะไรล่ะ ที่ฉันต้องทำณตอนนี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้ และทุกๆวันก่อนที่มันจะสิ้นปีเพื่อให้ตามเป้าหมายที่ฉันวางไว้ เช็คมาเลยค่ะ ต้องทำอะไรบ้างยังไงแต่ละวัน list มาเลยต้องทำอะไร แล้วให้คุณลงมือทำต่อไปต่อยกตัวอย่างนะทุกคนตอนติ๋วทำธุรกิจ Network Marketing ค่ะ จะมีวัน สุดท้ายในการ top up ในการขึ้นตำแหน่ง หลายๆคนและคนส่วนใหญ่รวมทั้งปิ๋วเองด้วยพอใกล้ถึงวัน top up เหลือเวลาอีกสองวัน เราปล่อยแล้วเราวางค่ะ แต่จะมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งเสมอที่เขาโฟกัสเป้าหมาย แม้เป้าหมายจะมาแค่ครึ่งเดียว แต่เขาจะสร้างความเป็นไปได้กับชีวิตตลอดเวลา เวลาไม่ว่าจะหนึ่งวันหรือสองวันมันมีความหมายมากวินาทีหนึ่งก็มีความหมายมากในวัน top up เขาจะทุ่มสุดแรงสุดกำลังให้ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ โดยไม่สนใจทางมาว่าจะมาทางไหน ไม่สนใจว่าฉันจะต้องทำอย่างไรบ้าง ไม่สนใจว่า upline จะบอกวิธีการอย่างไรฉันพร้อมจะเปิดหูรับฟังและลงมือทำ แล้วสุดท้ายค่ะ ในทุกๆเดือนก็จะมีคนที่ได้ celebrate ได้เฉลิมฉลองและชื่นชมกับเป้าหมายที่เขาวางไว้ เพราะเขากัดไม่ปล่อยและทำมันจนวินาทีสุดท้ายจนถึงเป้าหมายที่เขาวางไว้ ด้วยหัวใจที่กล้าแกร่ง ด้วยหัวใจที่กล้าหาญและไม่ยอมจำนน แม้จะเหลือเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเหลือเวลาแค่ห้านาทีเขาก็จะไม่ยอมจำนน สุดท้ายเขาก็ได้ผลลัพธ์ ปิ๋วเห็นเรื่องราวแบบนี้มาตลอด และพอมีอยู่ครั้งหนึ่ง มันเกิดขึ้นในชีวิตของปิ๋วค่ะตอนนั้นค่ะ ขาดอยู่อีก ไม่เท่าไหร่ทุกคนแต่สิ่งหนึ่งค่ะ ปิ๋วบอกตัวปิ๋วเองว่า ไม่รู้ทางมาจะมาทางไหนแต่ปล่อยวาง แล้วก็ลงมือทำเหมือนเดิมในทุกๆวัน จนสุดท้ายค่ะ มันก็มีทางมา เป็นทางที่ว้าวมากและเป็นทางที่คิดไม่ถึงด้วย และปิ๋วก็ชนะทริป แล้วก็ได้ไปนิวซีแลนด์ ดังนั้นวันนี้ทุกคน เป้าหมายไม่ได้มีไว้ให้เรารู้สึกน้อยและลดทอนคุณค่าของเราเองค่ะ เป้าหมายมีไว้เพื่อให้เราพัฒนาเราให้เติบโตมากขึ้น เป้าหมายมีไว้เพื่อสร้างชีวิตใหม่ให้กับเรา จงใช้เป้าหมายในลู่ทางที่มันถูกต้อง ใช้เป้าหมายในลู่ทางที่สร้างพละกำลังให้กับคุณ เมื่อคุณใช้เป้าหมายอย่างถูกต้อง คุณจะมีพลังที่เกิดขึ้นในตัวคุณอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ในชีวิตของคุณ แล้วคุณจะรู้เลยว่าทุกๆเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาค่ะ คุณจะตื่นขึ้นมาอย่างที่คุณรู้สึกมีความสุข ตื่นขึ้นมาพร้อมมีพละกำลังในการสร้างเป้าหมายของคุณสร้างชีวิตของคุณใหม่ ทุกๆวันของคุณมันมีคุณค่า ไม่เพียงแค่วันปีใหม่เท่านั้นที่มีคุณค่า นี่คือสิ่งที่ปิ๋วอยากจะแบ่งปันให้กับทุกๆคนในวันนี้เลยก็ขอให้ทุกๆคนประสบความสำเร็จในชีวิต บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ